นะครับหลังจากที่จุ่มฟอสเฟตทิ้งไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาล้างนะครับล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งเตรียมทำสีนะครับพี่น้อง ทำการล้างทำความสะอาดคราบฟอสเฟตออกนะครับเพื่อนำไปล้างเสร็จแล้วก็จะนำไปผึ่งให้แห้งนะครับป้องกันสนิมไม่ให้เกิดกับชิ้นงานและเป็นการเตรียมพื้นผิวเพื่อไม่ให้เกิดสนิมให้สี powder coat จับติดได้ดีครับพี่น้อง ที่จุ่มฟอสเฟตเสร็จล้างเสร็จนะครับเรียบร้อยก็ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนทำการพ่นสีนะครับตรวจสอบความเรียบร้อยชิ้นงานก่อนทำการพ่นสีครับหลังจากจัดเตรียมชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับยิงทรายเสร็จทุบทิ้งฟอสเฟตเสร็จตรวจสอบชิ้นงานเรียบร้อยก็ทำการพ่นสีนะครับสีที่เราใช้นี่เป็นสี powder coat นะครับตัวนี้เป็นดำเงาเปลือกส้มนะครับดำเงาเปลือกส้มนะครับแข็งแรงทนทานนะครับชิ้นงานแบรนด์เอลแข็งอึดทนแน่นอนครับพี่น้อง หลังจากที่อบไปที่ความร้อน 200 องศานะครับ 20 นาทีเอามาดูชิ้นงานกันครับเป็นไงครับนะครับสวยงามไร้ที่ติครับพี่น้องนะครับสวยเงางามนะครับ สวยเงางามแข็งอึดทนครับพี่น้อง